ถุงใต้ตาค่ะทำให้หน้าดูแบบโทรมไม่สดใสไม่กระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบเหนื่อยๆทั้งวันเลย
ก็หลังจากทำไปแล้วรู้สึกดีมากชอบมากเลยเพราะว่า
คือจริงๆแล้วถุงใต้ตาค่ะเค้กเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยหรือว่าเรียกว่ากรรมพันธุ์ก็ได้พอโตขึ้นเนี่ยมันเป็นเยอะกว่าเดิมเวลาเรานอนดึกหรือว่าพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นชัดมาก
ที่การผ่าตัดของหมอเนี่ยหมอจะลงแผลนะคะอยู่บริเวณด้านในของตาล่างนะคะ ไหมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเย็บนะคะ แผลที่รูเล็กมากเนี่ยสามารถปิดได้เองก็คือแค่มาเช็คแผลหลังทำเนี่ยจริงๆเราสามารถล้างหน้าได้ แต่ก็จะหลีกเลี่ยงน้ำที่เข้าตาโดยตรง ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนการผ่าตัดทั่วๆไปนะคะ อาจจะมีบวมหลังทำอยู่ประมาณไม่กี่วันนะคะ
ก็หลังจากทำไปแล้วรู้สึกดีมากชอบมากเลยเพราะว่าไม่เปลืองเครื่องสำอางด้วยแล้วก็แต่งหน้าง่ายดูแลง่ายค่ะตื่นมาก็คือน่าจะดูสดชื่นขึ้นมาเลย